สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับกับผม tonwut นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งเครื่องมือนะครับ ที่จะช่วยให้คนขายของออนไลน์ อย่างพวกเรานี่แหละครับ ทุ่นเวลาในการลงสินค้า คัดลอกสินค้าแล้วก็แต่งภาพสินค้าไปอีกหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะ ไปดูกันเลยครับว่าเครื่องมือตัวนี้คือเครื่องมืออะไรนะครับ
สำหรับเครื่องมือทุ่นแรงตัวนี้มีชื่อว่า Big Seller นะครับ เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ แล้วก็มาที่ช่องค้นหาพิมพ์ว่า Big Seller นะครับ B I G S E L L E R นะครับ ก็จะเจอลิงก์นี้ครับที่อยู่ด้านบนสุด Big Seller นะครับ นี่ครับ จะเป็นเว็บไซต์ของประเทศจีนนะครับ หลังจากที่เจอเว็บไซต์เว็บนี้แล้วเพื่อนๆก็กดเข้ามาที่ Big Seller ได้เลยนะครับกดเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกของ Big Seller นะครับ ที่มุมขวาบนสุดนะครับ ก็จะมี ให้เราลงทะเบียนนะเพื่อนๆต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ กดที่ลงทะเบียนนะครับ ก็จะให้กรอกอีเมลผู้ใช้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์รหัสผ่านนะครับ แล้วก็พิมพ์ป้อนรหัสยืนยันตรงนี้ลงไปนะครับ หลังจาก กรอกข้อมูลตรงนี้ครบทุกช่องแล้วกดสมัครได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการส่งอีเมลเข้ามาหาเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็กดยืนยันที่อีเมลนะครับ หลังจากนั้นก็จะสามารถเข้าสู่ระบบของ Big Seller ได้นะครับ เรามาเข้าสู่ระบบกันเลยครับ เพื่อนๆก็เลือกที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ กรณีนี้ผมมีอีเมลแล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการสมัครกับทาง Big Seller ไว้นะครับ ใส่อีเมลช่องนี้แล้วก็รหัสผ่านช่องนี้ ตรงนี้ก็พิมพ์ ให้ตรงนะครับ กับทางที่ระบบ ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบครับถ้าขึ้นสีแดงอย่างนี้แสดงว่าไม่ถูกครับ ต้องพิมพ์ใหม่ครับ อ่า พิมพ์เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาของ Big Seller นะครับ จะเป็นหน้าตา แดชบอร์ด นะครับ หน้ารวบรวมคำสั่งซื้อนะครับ หน้านี้เราก็จะสามารถ ดูคำสั่งซื้อใหม่ได้นะครับ กดพร้อมจัดส่งได้นะครับ ดูการรายการดึงสินค้า ดูการจัดการคืนสินค้านะ วิเคราะห์สินค้าที่ขายดีนะครับ จะเป็นหน้ารวมทุกๆอย่างนะครับของระบบของ Big Seller นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะ ใช้งาน Big Seller ได้สมบูรณ์แบบนะ เพื่อนๆต้องมี extension ของ Big Seller ก่อนนะครับ extension ใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อในการดึงสินค้าไม่ว่าจะเป็นเว็บ Shopee นะครับ เว็บ Lazada เพื่อนๆต้องมี extension ของ Big Seller นะครับ ก็มาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Big Seller เว้นวรรคหนึ่งครั้งแล้วก็ extension นะครับ นี่ครับ Big Seller Extension หลังจากนั้นกด Enter ได้เลยนะครับ ก็จะเจอลิงก์นี้ครับเนี่ยครับเป็นลิงก์ของ chrome dot google dot com นะครับ จะชื่อว่า Big Seller Product Scraper นะครับ กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ กรณีนี้ผมได้ติดตั้งแล้วนะครับ ผมได้ติดตั้งลง Big Seller แล้วนะครับ ก็เลยขึ้นว่านำออกจาก Chrome นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ติดตั้งเพื่อนๆก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับ ติดตั้งแล้ว Big Seller Extension ก็จะมาอยู่ที่มุมขวาบนนะครับนี่ครับของระบบครับ จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Big Seller Extension ไปแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้าเว็บ Shopee แล้วก็ Lazada เพื่อดึงสินค้าได้เลยนะครับ ดึงแล้วสินค้าก็จะมาอยู่ที่เว็บ Big Seller นะครับ ผมจะพาทดสอบเข้าดึงสินค้าที่เว็บ Shopee นะครับ เพื่อนๆเข้าที่เว็บ Shopee นะครับ ผมจะเลือกดึงสินค้าจากเว็บของ Global House นะครับ ห้าง Global House นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเพื่อนๆติดตั้ง extension ของ Big Seller แล้วนะครับ เวลาเอาเมาส์มาวางที่บนสินค้านะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นว่า Scrape to Big Seller นะครับ นี่คือโปรแกรม Big Seller เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสนใจที่จะดึงสินค้าขายดีตัวไหนก็เอาเมาส์มาวางที่ตรงนี้นะครับ ที่บนสินค้าครับ แล้วก็กดที่ Scrape to Big Seller นะครับ ผมจะลองดึงสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ กดที่ Scrape to Big Seller ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งที่มุมขวาก็จะขึ้นว่า successfully scrap นะครับหนึ่ง product ก็คือว่าเครื่องหมายถูกสีเขียวคือดึงเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆต้องการดูสินค้าที่เราดึงก็กดที่ตรงนี้นะครับ view scrap product ที่เราดึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กล่องล้อคลาสสิกขนาดบรรจุ สามสิบ ลิตรนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับ ตอนนี้สินค้าจาก Global House ได้เข้ามาสู่ใน Big Seller ของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูที่เมนูนี้ก็ได้นะครับใน Big Seller สินค้า แล้วก็ตรงนี้นะครับยังไม่เลือกนะครับ จะเป็นสินค้าที่เราเพิ่งดึงมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการนำไปใส่ keyword คำค้นหาหรือแต่งภาพเพิ่มเติมก็ติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกนำเข้าร้านค้าครับ นี่จะเป็นร้านค้าที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อกับ Big Seller นะครับหนึ่งอีเมลที่เพื่อนๆทำการสมัครสามารถเชื่อมต่อร้านค้า Lazada และ Shopee รวมกันได้ ห้า ร้านค้านะครับนี่ครับ ผมได้ทำการเชื่อม ห้า บัญชีนะครับ สมมติว่าผมต้องการเอาสินค้าเข้าร้านนี้ร้านเดียวก็เลือกตรงนี้ครับ นี่คือหนึ่งร้านค้านะครับ ก็เลือกนำเข้าครับ รอระบบทำการนำเข้าสินค้าแล้วกดกล่องล่างครับ แล้วก็ทำการติ๊กถูกตรงนี้ครับหน้าสินค้าแล้วเราก็ทำการเพิ่มลายน้ำนะครับ นี่จะเป็นลายน้ำที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับ ก็ใส่ลายน้ำได้เลยครับตรงนี้ครับ กดยืนยันครับ ระบบจะทำการเพิ่มลายน้ำนะครับ ให้กับสินค้าเรารอสักครู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ สินค้าเราได้ถูกเพิ่มลายน้ำเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ติ๊กเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกแก้ไขเป็นชุด เลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ระบบจะเลือกให้เราออโต้นะครับ กดต่อไปได้เลยครับที่มุมขวาบน ใส่คุณสมบัติเพิ่มเติมครับ ช่องที่ขึ้นว่าคีย์ครับ ใส่ให้ครบนะครับ หลังจากนั้นกดต่อไป ตรงนี้ก็จะใส่ชื่อสินค้านะครับ ชื่อยี่ห้อ ชื่อ เอส เค ยู นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นราคานะครับ ขนาดพัสดุน้ำหนักนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วเราก็กดบันทึกและเผยแผ่ได้เลยนะครับ สินค้าก็จะเข้าไปสู่ในร้านค้า lazada และ Shopee ของเพื่อนๆนะครับ นี่ก็จะเป็นการลงสินค้าคร่าวๆด้วย Big Seller นะครับ เพื่อนๆสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ YouTube หรือว่าแฟนเพจ tonwut ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ กับผม tonwut ครับ